สังฆทานจึงแปลว่าการให้ทานแก่หมู่คณะสงฆ์ในอาวาสนั้นๆอะไรก็ได้ที่เราหิ้วเข้าไปแล้วมีเจตจำนงให้พระทั้งวัดนั้นได้ใช้ร่วมกันนั่นเรียกว่าหนึ่งแพ็คมีสิบสองขวดเราซื้อแพ็คนี้ไปถวายแล้วบอกกับพระว่าน้ำจำนวนนี้ขอถวายให้กับหมู่คณะสงฆ์ในวัดนี้ทั้งหมดเลยนะเจ้าคะให้ดื่มร่วมกันเรียกว่าสังฆทาน อะไรก็ได้เรียกว่าสังฆทานทั้งหมดเลยไม่ใช่กระป๋องเหลืองเรียกว่าสังฆทานไปเข้าใจผิดถ้าเอากระป๋องเหลืองหิ้วไปถวายพระรูปเดียวซึ่งพระรูปนี้ชื่อว่าพระเอแล้วเราบอกว่ากระป๋องอันเนี้ยให้แก่พระเอรูปเดียวไม่ต้องแบ่งใครให้เฉพาะรูปนี้อันนี้เรียกว่าปฏิบุคลิกไม่ใช่สังฆทานนะเพราะได้แก่พระรูปเดียวแต่ในขณะเดียวกันหิ้วของมาเหมือนเดิมแล้วเอามาให้พระเอแล้วถวายพระเอว่าขอให้พระเอเนี่ยเป็นตัวแทนรับรับของทานนี้เพื่อเอาไปกระจายต่อในหมู่คณะสงฆ์แทนญาติโยมด้วยนะอันนี้เรียกว่าให้พระเอเป็นตัวแทนในการรับเพื่อหมู่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ในวัดนั้น จึงเรียกว่าสังฆทาน
อืม เดี๋ยวจะหาว่าไม่ชม เดี๋ยวจะหาว่าไหนพูดถูก ไม่ชม อาชมก็ได้ค่าน้ำพริกชมแล้วนะค่าน้ำพริกนะ ค่าน้ำพริกเป็นค่าน้ำพริกนะคะ คำชมเป็นค่าน้ำพริกนะคะแลกกันนะ อ่า คำชมเป็นค่าน้ำพริกแลกกันนะคะคือ อันนี้แลกคำชมนะถูกต้องเย้ อย่างน้อยๆเนี่ยเห็นแล้วนะคลิปที่ถูกต้องจริงๆแล้วคลิปที่เขาพูดถูกมีหลายคลิปนะ มีหลายคลิปแต่คุณนัทไม่ได้เอาออกมาชม เดี๋ยวพอไม่เอาออกมาชมเขาก็จะหาว่าเนี่ยเอาแต่ติไม่เคยชม นะก็ไอ้ถูกแล้วก็ผ่านไง เหมือนตรวจการบ้านอ่ะคือคือคือคนแสดงทำถูกมันไม่ต้องชมเข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะคนที่แสดงทำถูกเนี่ยมันเรื่องปกติมันไม่ไม่ต้องได้รับคำชมเพราะว่าโดยปกติคุณต้องแสดงทำให้ถูกต้อง ไม่ต้องชมอย่างครูนัทแสดงทำถูกไม่ต้องชม แต่ถ้าครูนัทแสดงทำผิดต้องบอกต้องติต้องเตือน อืมเพราะฉะนั้นแสดง ทำถูกต่อมาแล้วนะ คือเขาอันเนี้ยเขาพูดถูกไอ้ถังถังที่หิ้วน่ะไม่ได้เรียกว่าสังฆทาน สังฆทานมันคือการถวายแด่หมู่สงฆ์ นะคะถ้าไปจำเพาะเจาะจงเป็นปาฏิบุคลิกทาน เพราะนั้นเวลาที่เราไปถวายของพระเราประสงค์จะถวายเป็นสังฆทานก็ทำแบบที่ เขาว่าก็คือ ถวายแก่หมู่สงฆ์บอกว่าขอถวายเป็นสังฆทานพูดตามนี้จบ นะคะหรือว่าถวายให้เป็นส่วนรวมจบอันนี้คือสังฆทานนะคะอันนี้ถูกต้อง นะ ะชมแล้วนะเป็นอันว่าชมแล้วนะเดี๋ยวจะมาหาว่าเวลากูผิดด่ากูจังเลยแต่เวลากูทำถูกกูทำดีไม่เห็นมีใครชมอ้าวปรบมือชม ชื่นชมอันนี้ชมจริงๆพัดลมได้รับหรือยังพัดลมไม่ได้รับมาค่ะพัดลมไม่บอกแล้วบอกไม่ต้องส่งมาให้ที่บ้านใช้แอร์ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สบายเขาบอกเป็นห่วงนะ เป็นห่วงเพราะว่ากลัวเดี๋ยวเปิดแอร์เป่าแล้วเนี่ยมันจะไม่สบายไม่เป็นไรค่ะเปิดแอร์เป่าได้ค่ะมีความชุ่มชื้นเป็นมอยเจอไรเซอร์ธรรมชาตินะจ๊ะ <laughs> เหมือนหยอกกันไปหยอกกันมานะ ไอ้เรื่องโกรธนะไม่โกรธ ไม่โกรธ น้ำพริกมีอย.ไหมมีครับ อ้าวเดี๋ยวอ่านให้หลายท่านที่สงสัย นะที่ไปเม้ามอยกันนะครูนัทยืนยันให้นะ น้ำพริกมีอย.นะจ๊ะ มีอย.แล้วก็แสดงอย.อย่างถูกต้องตามกฎหมายจ้ะ อันนี้ครูนัทยืนยันให้อันไหนใช่เราก็ต้องว่าใช่นะอย่าไปไอ้นี่เขา นะ อันนี้เขาบอกว่าควรบริโภคก่อนวันที่นะคะ ควรบริโภคก่อนหมายความว่าการคำว่าบริโภคก่อนกับวันหมดอายุไม่เหมือนกันนะ หมดอายุหมายถึงว่าถึงวันหมดอายุวัน เอ็กซ์ไพร์ มันคือเสียแต่ควรบริโภคก่อนมันไม่ได้เสีย นะคะเพียงแต่มันควรบริโภคก่อนเพื่อรสชาติแล้วเขาซีลมาเนี่ย ซีลมาดี ซีลมาดีนะจ๊ะเรียบร้อยสะอาดนะคะ สะอาดนะเดี๋ยวจะว่าครูนัทโฆษณาให้ไม่เป็นไรเขาทำมาหากิน เขาทำมาหากินนะเราอย่าไปเพื่อนมนุษย์เหมือนกันไม่ต้องรังเกียจเดียดฉันเขาทำมาหากินอะไรที่ว่าดีก็ดี อะไรเขาไม่ดีครูนัทก็ต้องว่าไม่ดีอะไรเขาดีครูนัทก็ว่าดี นะคะ อ๋อวันนี้อารมณ์ดีใช่ เนี่ยกินน้ำพริกแล้วอารมณ์ดีนะคะ อ่าน้ำพริกเขาเนี่ย จำหน่ายโดยบริษัทคนตื่นธรรมจำกัดนะคะ มีบริษัทอย่างถูกต้องแล้วก็ ครูดูแล้วนะบรรจุภัณฑ์อะไรดีซีลดีมีอย.มีวันผลิตวันผลิตวันที่สิบห้า เดือนสองปีหกแปดนะแล้วก็ มี ควรบริโภคภายในสองเดือนนะคะ ควรบริโภคภายในสองเดือน นะ อันนี้สิ่งที่ต้องระวังสำหรับอันนี้ฝากขอแถมให้แถมเป็นความรู้ทางกฎหมายนะใครส่งไปให้เขาฟังด้วยนะคะเป็นความรู้ทางกฎหมาย ถ้าหากมันถึงว่าควรบริโภคภายในวันนี้แล้วเนี่ยนะสมมุติว่าเราเอาไปวางจำหน่ายแล้วมันยังขายไม่หมดอันนี้ควรจะเก็บกลับมา เราควรจะดึงกลับมานะคะแต่ไม่ใช่ดึงออกมาแล้วมาเปลี่ยนกระปุกนะ เพราะว่าเชื่อว่าน้ำพริกนี่ไม่น่าจะได้ใส่สารกันบูดหรอกนะคะไม่ได้ใส่สารกันบูดหรอกเป็นน้ำพริกที่ทำแบบ ทำแบบไม่ไม่ใช้วัตถุ ไม่ใช้วัตถุกันเสียนะ อ่าเป็นน้ำพริกตาแดงผัดนะนึกถึงสมัย คือน้ำพริกตาแดงเนี่ยบางร้านเนี่ยหากินแบบนี้บอกเลยนะว่าหากินยากอันนี้จะว่าโฆษณาให้ก็ได้นะอันไหนดีเราก็ว่าดี แต่ว่าไม่ใช่ว่าโฆษณาให้เพราะว่าเขาให้ของมาโฆษณาไม่ใช่เดี๋ยวด่าเดี๋ยวฉันด่าฉันด่าเหมือนเดิมอะไรเธอผิดฉันด่าเหมือนเดิม แต่อันนี้คือจะบอกว่าไอ้น้ำพริกตาแดงที่หาแบบน้ำพริกตาแดงผัดเนี่ยค่อนข้างยากสมัยก่อนที่ครูนัทเด็กๆเนี่ยจนกระทั่งเป็นวัยรุ่นก็ตามนะแม่เนี่ยเขาจะมีจะมีป้าแถวบ้านที่ขายน้ำพริกตาแดง แต่เป็นน้ำพริกตาแดงแห้งๆนึกออกไหมไม่ใช่ผัดเป็นแบบมีน้ำมันนะคะแต่แห้งๆเลยอ่ะ เป็นน้ำพริกเปียกนะแต่มันแห้งไม่ใช่น้ำพริกผง ไม่ใช่น้ำพริกไม่ใช่น้ำพริกป่นนะ เป็นน้ำพริกผงนะคะ อ่า จะด่าทำไมไม่บอกกันดีๆคะไปถามอาจารย์เธอว่าทำไมฉันบอกดีๆแล้วถึงไม่ทำทำไมฉันบอกดีๆแล้วไม่พิจารณามีสิทธิ์ไปด่าอะไรเขาไปถามเขาว่าเขาให้สิทธิ์ฉันเปล่าไปถามเขา เออว่าเขาได้บอกกับฉันหรือเปล่าว่ามีอะไรให้บอกเขา ด้อมทุยไปใส่หัวไปใส่หัวไปให้หมด บล็อก บล็อก อ่า ไม่ค่อยมีที่แบบว่ามีเป็นน้ำพริกผัดนะคะ แม่ก็จะซื้อน้ำพริกจากจากป้าที่ที่เอาใส่ตะกร้ามาขายที่บ้านเนี่ยค่ะ แล้วน้ำพริกให้อร่อยนะ จะต้องอ่าอ่าสำหรับแล้วแต่คนนะคนชอบเนี่ย แม่เนี่ยจะซอยหัวหอมแดงนะซอยเยอะมากเลยแล้วผัดหัวหอมแดงก่อน แล้วก็เอาน้ำพริกลงไปผัดปรุงนะเติมน้ำตาลปี๊บเข้าไป น้ำพริกก็จะมีรสชาติเค็มๆออกหวานหวานหวานด้วยหอมแดง น้ำมันหอมแดงนะก็จะหอมมากเลยนะคะอันนี้คือคล้ายๆกินตอนเด็กๆนี่ถ้าถ้าผัดอีกทีนึงก็คือลง ลงอ่าหอมแดงแล้วก็ผัดอีกทีนึงก็จะอร่อยเลยแหละอันนี้ก็อร่อยแล้วนะคะก็ใช้ได้นะรสชาติดีอร่อยนะ อ่าเขาก็ค้าขายอ่ะถ้าเขาค้าขายเนี่ยเขาค้าขาย เอ่อเขาค้าขายโดยสุจริตซื่อสัตย์สุจริตสะอาดมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็จะไปว่าอะไรเขาไม่ได้อ๋อไม่ต้องรอฟังลิปวันออกไปเลยค่ะบล็อกค่ะ บล็อกนะคะ ไม่ต้องรอฟังค่ะ นะคะเราก็ ว่าอะไรเขาไม่ได้นะเขาทำมาหากินสุจริต นะคะเราอย่าไปไอ้นี่เขาเลยนะ แล้วก็หลายๆอย่างเราไม่รู้เรื่องอะไรก็แล้วแต่จะวินิจฉัยจะคิดอะไรกันก็แล้วแต่นะคะเราก็ต้องให้มีความเป็นธรรม นะเราประเด็นหลักของเราคือเขา สอนไม่ถูกเราก็ต้องบอกว่า อะไรที่เขาสอนไม่ถูกนะคะส่วนด้อมทุยพอเราบอกว่าสอนไม่ถูกแล้วจะออกมาดิ้นปัดปัดปัดอะไรก็ให้มันดิ้นปัดปัดปัดไปนั่นแหละค่ะ นะเอาไม้แหย่ๆให้มันดิ้นปัดๆของมันไปนั่นแหละนะตลกดีนะคะ ทีนี้บางคนก็มาบอกว่าบางคนก็บอกว่าพอพอมีการออกมาแก้ตรงเนี้ยนะคะ มีการออกมาแก้ตรงนี้นะก็มีออกมาบอกว่า เอ่อ พระไตรปิฎกเนี่ยมันไม่สำคัญ มันไม่จำเป็นสำหรับชาวบ้านจะเอามาพูดทำไม คือมันคนละเรื่องนะคะเขาสอนพระไตรปิฎกไม่ใช่ว่าคุณจะไปทำหมันคนสอนพระไตรปิฎกด้วยปากของคุณ คุณอย่าไปทำหมันคนสอนพระไตรปิฎกด้วยปากของคุณ คุณไม่อยากฟังคุณก็ไม่ต้องฟัง มีครูบาอาจารย์เยอะแยะไปที่ท่านไม่ได้ยกพระไตรปิฎกมาสอนหรืออะไรท่านสอนจากการปฏิบัติ ท่านได้สภาวะอย่างไรท่านสอนอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นคุณก็ไปฟังครูบาอาจารย์เหล่านั้น นะคะส่วนใครที่ออกมาสอนผิดแล้วอ้างพระไตรปิฎกจำไว้นะ แล้วอ้างมาที่พระไตรปิฎกแล้วจะไม่ให้คนออกมาบอกว่าผิดไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นคุณอย่าอ้าง คุณอย่าอ้าง คุณไม่ต้องอ้างว่าอันนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าคุณเอาเป็นคำสอนของคุณไปเองเลยคุณอยากจะสอนอะไรคุณสอนไปอย่าเอามาว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า คุณสอนในเพราะว่าธรรมะเป็นสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติ ใครจะสอนอะไรก็สอนได้ก็สอนไปสิ คิดบวกอ่ะ วิธีคิดบวกนะคะก็เป็นธรรมะ ก็เป็นธรรมะเพียงแต่ว่าเขาสอนคนคิดบวกเขาไม่ได้อ้างว่าอันนี้มาจากพระพุทธเจ้า นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็พิจารณาแต่จะมาห้ามว่าหรือมาดิ้นปัดปัดปัดว่าแสดงธรรมผิดแล้วไม่ให้คนที่เขารู้พระไตรปิฎกออกมาแล้วก็มานั่งด่าเขามานั่งด่าคนที่เขาออกมาปกป้อง คำสอนของพระพุทธเจ้า ก็รับกรรมกันไปเท่านั้นแหละไม่พูดมาก รับกรรมกันไป นะถ้าพลาดเมื่อไหร่ขอรับกรรมก็รับหมายด้วย ก็ตามนั้น นะคะ